รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner 645 นะครับ ที่ขาใส่ สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะซึ่งไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้แล้วก็กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับคุณนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ย้ายมานี่นะฮะขาครบ ทั้ง 4 ขานะครับ ชาร์จไฟเข้าที่ 98% แล้วนะครับถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ขาทั้ง 4 ขา นี่นะฮะ เป็นอะไหล่Garmin แท้ 100% ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย แล้วก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้น นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะ ก็ ทำงานได้ตามปกติต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดจริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ